อดีตเคยแรงนะครับตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับสำหรับเหรียญ2วาระนี้ก็มาแนะนำข้อมูลคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่าที่ สนใจในเรื่องเหรียญนะครับเหรียญ10บาท2สีนะครับ2วาระนี้ถือว่าเป็นวาระที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับเหรียญ10บาท2สีแบบนี้ก็คือมีอยู่61แบบ61วาระนะครับขอพูดถึง2วาระนี้แล้วกันนะครับที่มีราคาสูงสุดนะครับเหรียญ10บาทครุฑสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับประมาณปี64 65นะครับประมาณปี65กลางๆปี เคยขึ้นไปถึง250ถึงเหรียญละ300บาทนะครับสภาพ UNC นะครับแต่ว่าในกลุ่มซื้อขายณปัจจุบันวันนี้นะครับผมบันทึกคลิปประมาณวันที่9ที่10ตุลาคมนะครับราคาไม่ถึง200บาทนะครับก็คือ เหรียญมันมีราคามีขึ้นมีลงนะครับก็ลองเช็คราคาดูแล้วกันนะครับส่วนใครที่มีเยอะๆต้องการจะขายก็ลองส่งรูปมาดูก่อนนะครับหรือว่าจะลองขายในกลุ่มก่อนก็ได้นะครับการซื้อขายนะครับก็คือเหมือนกับราคาอยู่ที่ความพอใจนะครับเหมือนกับว่าผมจะเสนอราคาที่ผมซื้อได้นะครับผมซื้อมาขายก็ อาจจะราคาไม่สูงเหมือนในกลุ่มนะครับเหมือน10บาทครุฑเนี่ยสภาพผ่านการใช้งานตอนนี้ซื้อไม่ถึงเหรียญละ100นะครับก่อนหน้านี้สภาพผ่านการใช้งานเคยซื้อเหรียญละ100กว่าบาทนะครับ UNC เคยซื้อเหรียญละ150นะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่า UNC ในกลุ่มซื้อขายน่าจะไม่เกิน160บาทนะครับ UNC ก็คือเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับก็2วาระนี้นะครับครุฑกับ เอเปกราคาก็จะใกล้เคียงกันนะครับครุฑจะแพงกว่าสักเล็กน้อยนะครับก็แพงกว่ามานานแล้วนะครับอาจจะแพงกว่า เอเปกประมาณ 10 ถึง 30 บาทนะครับอันนี้โดยประมาณนะครับราคารับซื้อของผมนะครับตอนนี้ก็คือสภาพผ่านการใช้งานซื้อไม่ถึงเหรียญละ100นะครับก็ มาแนะนำข้อมูลแล้วกันนะครับถือว่า2วาระนี้เป็นเหรียญที่ราคาดีที่สุด ใน61แบบ61วาระนะครับเหมือนกับวาระอื่นๆก็ อาจจะเหรียญ10กว่าบาทอะไรแบบนี้นะครับก็ยกตัวอย่างแค่วาระหลักๆแล้วกันนะครับราคาอาจจะ ไม่แรงเหมือนปีที่แล้วก็ใครที่พอจะเก็บได้ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับหรือว่า รอดูราคาในปีหน้านะครับเผื่อว่าอะไรอะไรมันดีขึ้นนะครับ นักสะสมเพิ่มมากขึ้นวงการเหรียญคึกคักราคาอาจจะสูงขึ้นก็ได้นะครับอันนี้ก็คือมาแนะนำเล่นๆนะครับพอดีเหรียญวางอยู่ก็เลยลองหยิบมาพูดถึงสักหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับเหรียญ2วาระที่ อดีตเคยแรงเคยแพงนะครับถุงนึงอ่ะ 20,000 กว่าบาทก็มีนะครับก่อนหน้านี้ถุงครุฑนะครับยกถุง100เหรียญนะครับหมื่น เกือบ 20,000 ก็มีนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับราคาปรับลดลงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้แนะนำเบื้องต้นนะครับคุยเพลินๆนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ